อ่ะลองดูอีกสักตั้งนะคะ <laughs> หลายหุ้นหลายหวย ลองดูทำลองดู ลองอันแรกสองอันถ้าเกิดไม่นี่ก็หยุดนะคะหยุด เพราะว่านานแล้วไม่ได้ทำคิดว่าจะเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมป่ะนะ เราก็เอาชุดรวมเราแล้วกันเนาะ เอาตัวที่แบบอะไรนะเขาเรียกเอ่อไหลนะ เลขไหลนะนะ ถ้าไหลนี่ไหลปื๊ดเลยนะ ไหลแบบไม่ยอมหยุดเลยนะ เขาไม่สนใจแล้วว่าเลข จะเป็นเลขอะไรแต่มันจะไหลไปเรื่อยๆเลขตัวเดิมอ่ะ เนี่ย ถ้าใครมีเลขไหลนี่จะปังมาก นะคะรอบแรกดูก่อน รอบแรกของเราคืออะไร คือหุ้น วี เนาะ หุ้น วี นะพรุ่งนี้เนาะ ดีนอยโฮดีนอยสตาร์อะไรก็ว่าไปนะคะ นะให้ให้หมดเลยนะวันนี้นะ เหลือลาวกาชาดแล้วก็ ดาวีเอาไว้สุดท้ายเนาะ วันนี้ไม่ไหวละ พอก่อน พักก่อนนะคะ เออ ส่วนดาวีลาวกาชาดเราไว้พรุ่งนี้ เจอกันแน่นอนค่ะ นะ เอานี้ไปก่อน ลองดูซิว่าจะเข้าไหม จะเข้าสักหุ้นไหม จะได้ติ๊กดู นะคะ ถ้าเข้าทุกหุ้นคงดีเนาะ ถ้าเข้ารูดเอาแต่รูดอย่างเดียวนี้ <laughs> ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ได้กำไรแล้วค่ะได้น้อยๆก็ยังดีเราเสียเสียเยอะเนาะ อืม ลองดูนะคะถ้าเข้าตัวหนึ่งนี้ก็ ถ้าไม่เข้าเลยมันจะใช่เหรอใช่ไหม ก็ไม่รู้นะ ลองดูนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะ พรุ่งนี้เจอกันขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เข้ามาเยี่ยมมาถามข่าวกันมั่งนะ ถ้าเกิดไม่เข้าถ้าเข้าน้อยก็ อาจจะเลิกทำนะคะก็นั่นเหมือนกันเนาะ ก็ดูดูไปก่อน นะ บางครั้งก็ท้อนะแต่ก็ชอบ ชอบนะแต่ว่า บางครั้งก็เหนื่อยถ้าไม่มีแบบ อาจารย์ก็หลายๆอาจารย์ก็เก่งๆทั้งนั้นเนาะ บางครั้งเราก็สู้ไม่ไหว แล้วใครจะมาติดตามเนาะถ้าสู้ไม่ไหวเนาะ เขาก็ดูในนั่นนะไม่ต้องมาดูนี่หรอกเนาะ พี่ทั้งลงทั้งลงคลิปทั้งทั้งไปลงในช่องให้ด้วยเนาะ แต่ก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมกันบ้างเนาะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ ไม่นาน นิดเดียวนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไป ไม่งั้นก็คงจะเลิกลากันไปเนาะ เนาะ ถ้าจริงนะคนเราอะบ้าโยบ้าอะไรทั้งนั้นแหละเนาะ ถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามาดูแล้วใครจะไปทำเนาะ <laughs> ทำก็ไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่ใช้เวลาห้านาทีสิบนาที โอ้อันหนึ่งนานนานนาน นาน ถ้าคนไอเนี่ยนะคิดไม่ออกนี่ปวดหัวตึบๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ